ระหว่างทางกลับเนี่ยมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านห่อหมก ซึ่งผมเนี่ยเคยกินอยู่ประจำถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ไปเหมาห่อหมกป้า คุณป้าเขาเหลือห่อหมกไม่เยอะมากวันนี้ก็ประมาณ สามสิบ กว่าอันนะฮะก็เหมาคุณป้าเขาเรียบร้อยเลยวันนี้ ป้าอยากแจกอ่ะใครที่สบตาเราตอนระหว่างขับรถเนี่ยเราก็จะบอกเขาให้เขาจอดก่อนนะฮะ
คนโจรเยอะเดี๋ยวนี้
เนาะ
ฉันดูข่าวโทรทัศน์นะโจรยิ่งกว่านี้ก็มีเงินทองมันหายากแล้วของมันก็แพงมันจะแพงจะยากไงมันก็ต้องสู้ไม่สู้ไม่สู้ก็ทำไงอ่ะ
ใช่
ดูหมามันหิวมาขอกินนั่นน่ะข้าวมันหล่น
สวัสดีครับผมเอ็มหัตถ์เทพนะครับเพิ่งมาเช่าพระมานะฮะแล้วก็กำลังเดินทางกลับไปที่ร้านนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างทางกลับเนี่ยมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านห่อหมก ซึ่งผมเนี่ยเคยกินอยู่ประจำถ้าใครจำได้เนี่ยผมเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ไปเหมาห่อหมกป้าเขาจะอยู่ใต้สะพานข้ามแยกนะครับ ก็เดี๋ยวจะแวะหาคุณป้าเขาแล้วก็ลองทักทายว่าจำผมได้ไหมที่ผมเคยมาซื้อห่อหมกป้าหรือว่าลืมผมไปแล้วอ่ะไปดูแล้วกัน ข้างหน้าเนี่ย ถึงแล้วห่อหมกร้านป้า ยายสวัสดี จำได้ไหม เชิญเลยยายพอดีเพิ่งไปเช่าพระมา
เหลือง
ผ่านก็เลยอุดหนุนนะหน่อยอันเท่าไหร่อ่ะ
สามห้าไม่ได้ขึ้นเลย
ทำไมไม่ขึ้นราคา
ของแพงก็จะขึ้นสี่สิบ
คุณป้าเขาเหลือห่อหมกไม่เยอะมากวันนี้ก็ประมาณ สามสิบ กว่าอันนะฮะก็เหมาคุณป้าเขาเรียบร้อยเลยวันนี้ป้าจง
ฮะ
กี่ตังครับ
ยี่สิบห่อก็เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดร้อยสี่ห้า อันนั้นหกสิบ
เป็นเท่าไหร่ฮะ
เป็นเก้าร้อยห้าบาท
อ่าแล้วเนี่ยฮะ
นะห้าสิบ
หนึ่งพันพอดี
ฮ่าคิดไปพันหนึ่งหย่อนนิดเดียวเอง
อ่าหยวนนิดเดียวเองแม่ไอตอนหยวนนี่แม่หยวนผมนะหยวนป้า
เออขายของซื้อข้าวหมาแล้วไหม
ป้าเขาขายห่อหมกเนี่ยเอาเงินไปเลี้ยงสุนัขนะครับอุดหนุนป้าจงเนี่ยเหมือนได้ทำบุญด้วยนะ
จ้า
อ่านี่นะครับ เรียงมาได้ทั้งหมดสิบกว่าถุง ป้าอยากแจกอ่ะ
แจกไงอ่ะ
ใครที่สบตาเราตอนระหว่างขับรถเนี่ยเราก็จะบอกเขาให้เขาจอดก่อนนะฮะเห็นไหมฮะข้างทางฝั่งนี้เราสามารถค่อยๆบอกให้เขาชะลอและจอดได้ ห่อหมกห่อหมกเติมพลังพี่สวัสดีไม่ใช่ ห่อหมกห่อหมกมาดิ
ใจดี
ตั้งใจเรียนนะตั้งใจเรียนนะโอเคต่อไปไม่โกงนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวล้อเล่นล้อเล่น ห่อต่อไปอ่ะอยากให้ป้าจงเป็นคนยื่นให้เขาได้ไหม
ต้องให้ผ่านเนาะ
ป้าจงลุยป้าจง
เออ เออนี่พอบอกป้ามีคนใจดีก็ซื้อแจก จ้านี่คนใจดี
เอาไว้ดีครับครับผม เอาห่อหมกไปกินก่อนฮะไปเอาที่ร้าน เอาเชิญเลยครับสวัสดีครับ ซ้อมมาเลยมา อะไรฮะ แล้วมามาไงครับ
ป้าผ่านมาผม
อ๋อ
ทุกวัน
อ๋อห่อหมกก่อนเลย
ขอบคุณมากครับพี่ หล่อตัวจริงหล่อ
มากครับ
หล่อจัดครับพี่ขอบคุณครับพี่
เดินทางปลอดภัยครับ
รวยครับพี่
ครับ
ใจบุญจริง
ๆห่อหมกป้าจงถ้ากินไม่อิ่มมาขอเพิ่มได้
ๆได้ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
อ่าต้องจ่ายเงินเพิ่มด้วยโอ้โหสุดยอดเลยการตลาดชัด
ครับผม
ห่อหมกป้าจง สุดยอด ลองดูพี่
เท่าไหร่
อ๋อผมให้ฟรีพี่พอดีเหมาป้าช่วยป้า
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยววันหลังเอาโต๊ะไป
ที่ร้านเลยอ่า เดี๋ยว
เจอกันแล้ว
เดี๋ยวผมทุบพี่เลย
ผมไม่กลัวผมโดนผมทุบกลับ
อ๋อโอเคครับขอโทษครับ แซวเล่นนะพี่
ตอนนั้นออกโทรทัศน์ลูกสาวฉันจำได้แม่นี่ไงอะมาถ่ายบอกแม่
รอแล้วลูกสาวชมอุ้ยทำไมแม่ออกทีวีแล้วสวยจังเลย มีอะไรบำรุงทำไมถึงร่างกายถึงแข็งแรงอย่างนี้
กินพวกปลาดีที่สุดกับผักมาแปลงเอาปลามาผัดพริกมั่งต้มยำ
อ๋อก็คือว่าเราจะไม่ได้กินเผ็ดอย่างนี้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นอันนี้ผมจะต้องแจกให้หมดนะเนี่ย
นี่เย็นๆมียันยันยันสามทุ่ม
นี่เจอแล้ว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  มาทำอะไรอ่ะ
ผมดู ยูทูบ บ่อยเห็นพี่มันน่าจะใช่ไง
ห่อหมกไหมปัง เอาห่อหมกกินก่อนเร็ว
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผมดู ยูทูบ บ่อยพี่ขายข้าวพระอะไรผมผมดูผมดูบ่อย
จะจะเซลฟี่ใช่ไหม
ครับผม
เอามาเลยมาเจอพี่ไลน์แมนนะฮะเขาจอดด้อมๆมองๆอยู่ก็เลยกลัวนะครับเลยรีบเรียกก่อนเลยไม่รู้แอบทำอะไรผมเปล่า
ขอบคุณมากครับผมชอบพี่นานแล้วผมเปิดดูผมเปิดดู
ฝากติดตามด้วยนะฮะ
อะไร
โอเคครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปโอ้โหเราลืมลืมโทษทีโทษทีช่วงนี้มือเร็วครับผมครับขับรถดีครับพี่ เหลือห่อสุดท้ายแล้วตังยังไม่ให้เลยกี่ตังครับ
ก็ของกันเท่าไหร่นะพันหนึ่ง
พันหนึ่งอ่ะ
สองพันเดียวไม่ใช่เหรอ
พันหนึ่ง
อีเนี้ยไม่รู้รับไม่ได้
ให้อาหารหมาอีกพันหนึ่ง
แล้วอาหารป้าไม่ให้เหรอโอ้โห น่าสงสาร
เอางี้ อยากจะได้พันหนึ่งเดี๋ยวให้ป้ายิ้มก่อน
ยิ้มเสียเดียดเดียด
อ่าโอเคเรียบร้อยยิ้มแล้วสวยเลย
ยิ้มเสียเดียดเดียด
จัดไปหนึ่งใบสามพันให้ป้าเลย
โอ้
ขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบใจมากจ้า
อวยพรอวยพร
จ้าขอให้เจริญเจริญขอให้ร่ำขอให้รวย
หลานเลยฮะ
ขอให้มีแฟนสวยๆนะจ๊ะ
เออมีมีเมียแล้วครับป้า
อ่ามีแล้วผิวสวยเนี่ยขาว
อ๋อครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับห่อหมกป้าเป็นทีเด็ดเนาะของแถวนี้หมดเลยย่านนี้เขาจะรู้จักหมดเลย
ฉันขายมาต้องกระถางยังไม่เสร็จอ่ะ
และอย่างนี้คือปกติอยู่ที่นี่ไหม
นอนเนี่ยนอน
ไหนครับ
ฉันมีเตียงนอนลูกสาวซื้อเตียงมาให้ก็ผ่าตัดอ่ามาดูด้วย
อ๋อป้านอนนี่เหรอ
นอนเนี่ย
อ๋อ
นอนเนี่ย
เอาแล้วแฟนคุณป้าอ๋อ
นอนล่างนอนเฝ้าข้างล่าง
รอ
อ่า นี่เจ้าหญิง นู่นองค์รักษ์ เดี๋ยวก่อนนั่ง
เนี่ยในระหว่างที่คุยป้าหูแล้วตลอดเป็นคนอารมณ์ดีมากคุยแล้วไม่เครียดเลยอย่างเงี้ยผมว่าสุขภาพจิตดีอายุยืนยาว
นี่ก็เยอะแล้วอยู่มา
นี่งวดนี้เลยอายุไหร่นะ
เจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
เรียบร้อยมาหาวันนี้เป็นเจ้าพ่อแล้วใบหวย
โอ้อย่า
ฮะ
อย่าเชื่อเลย
นี่ไงเจ้าพ่ออยู่นี่ฮ่าฮ่าฮ่า
ปลายังโดนแดกทุกงวดเลย
ป้ายังโดนแหลกเลยแล้วผมจะไปเหลือเหรอ
ก็นั่นน่ะดิ
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดปากอ่ะสามเลขเนี่ยเอามาป้าพนันกับผมไหมมา
อะไรอ่ะ
มาเลยมาลงเงินกันเลยมา
เล่นกันมานานแล้วนะ
รอรอเล่นครับรอเล่นครับรอเล่นเอาละป้าไม่พอใจแล้ว
ฉันเลิกแล้ว
เลิกแล้วเนอะ
ลืมไปแล้วก่อนเล่นบล็อกเด้งสนุกดีไปไปตองเอาจำเลยชอบ
อ๋อใจเย็นป้าเดี๋ยวตำรวจมา
เอาว่าไพ่ตองมีด้วย
ป้าใจเย็นป้า มีไพ่ตองด้วยไพ่ตองหรือใบตองฮะ
ไพ่ตอง
ไพ่ตองมาหานึกว่าใบตอง
ไพ่ตองก่อนนี้นะเขาเล่นบ่อนที่เสียเงินก็มี
ไม่ไม่ไม่เด็กดูเยอะไม่ไม่พูดเรื่องนี้เนอะ
ก่อนนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วไพ่ตองอ่ะบอกเล่นดีๆบอกเล่นเร็วเร็ว
เด็กดูเยอะ บอกป้าครับช่องนี้เด็กดูเยอะไม่เอานะเลิกแล้วแต่ปอกเด้งก็ดีมันเร็วดี
เร็วแป๊บเดียวแหม
อ่าเห็นไหมแป๊บเดียวยัง ยังยังไม่หยุดอีกป้า
เดี๋ยวลูกสาวโทร ฮัลโหล ไม่เอาแล้วกินมีกับข้าวแล้วมีผัดพริกหัวหมูมียำปลาสลิด
ยำปลาสลิดอ่ายำเองด้วย
เออเออ เออ กลับไปทำงานทุกวันน่ะ
รอ
ก็โทร
บอกบอกลูกสาว
ซื้อของ
ซื้อกะเพราหมูสับมาฝากด้วยหิว
<laughs> เอาวางไว้แล้ว
ยังไม่กินเลยคุณป้ามีลูกมีครอบครัวที่ดี
ลูกดีมีลูกดี
ใช่ครับ
เราลูกคอยเอาใจใส่
คราวนี้ก็ถือว่ามีลาภอันประเสริฐแล้วเนอะ
ไม่ได้เป็นประเสริฐ
ตรงนี้ทำให้สุขภาพจิตเราดีนะคุณป้า
ก็กำลังใจเข้ามาแต่ครอบครัวมันก็ ถ้าครอบครัวไม่ช่วยไม่มีกำลังใจหรอกมันพูดยากแล้วบางคนเขาไม่มีครอบครัวเลยอยู่กัน แก่ๆอย่างนั้นน่ะมันก็ต้องตู้อ่ะต้องทำอ่ะคนโจรเยอะเดี๋ยวนี้
หรอ
ฉันดูข่าวโทรทัศน์น่ะโจรยิ่งกว่านี้ก็มีเงินทองมันหายากแล้วของมันก็แพงมันจะแพงจะยากไงมันก็ต้องสู้ไม่สู้ไม่สู้ก็ทำไงอ่ะ
ใช่
ดูหมามันหิวมาขอกินมันน่ะข้ามหล่น
คืออย่างนี้
อ่ะ
ป้า
อ่ะ
ผมเห็นผมเห็นพี่เขานอนข้างล่างด้วยและป้านอนตรงนี้
อ่ะ
จังหวะว่าผมอะไปหาเฮียท่านหนึ่งมาชื่อเฮียหวัง
อ่ะ
แล้วเขาเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องนอนปิกัสโซ
อ๋อ
แล้วผมมีอยู่บนรถด้วย
เออจะจะให้เหรอ
ป้าเอาไหม ผมให้ป้าดีกว่า เอาไหม
เหมือนอย่างนี้เหรอ
สามฟุตครึ่งเลยเดี๋ยวผมจะเอาที่นอนเนี่ยของผมเนี่ยมาแทนอันนี้แล้วอันเนี้ยลงไว้ให้พี่เขาข้างล่างดีไหมฮะ
ดี
ลุย
เออ
แบรนด์ปิกัสโซเตียงอ่ะเวลาแกะออกมานะครับเขาจะคืนสู่สภาพเลย
อืม
ดีดีครับคุณป้าเดี๋ยวผมแกะให้ดู เดี๋ยวผมจะเคลียร์พื้นที่ให้คุณป้าเขาเลยนะครับแล้วก็เอาลงเลยนะฮะ
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว
เหนื่อย
หมดแล้ว ฮะวันนี้ก็ จะปิดคลิปประมาณนั้นนี้ป้า
จ้า
ขอบคุณป้ามากครับที่
จ้าจ้าจ้า
ช่วยผมมาโดยตลอดนะ
จ้า
ผมนอนแล้วนะป้านะ
จ้า
ป้าใช้ได้ไหม
ได้ได้เออ
เตียงเขาแข็งดีนะ
เออไม่ยุบเงี้ยดีแต่มันยุบปวดหลัง
อย่างนี้ปวดหลังไหม
ไม่รู้สิ
เอางี้ลองนอนดูดีกว่า
ก็ก็ดีอ่ะ
ใช้ได้ไหม
อ่าก็ดีนิ่มดี
โชคดีมากที่ป้าบอกว่านอนได้ถ้าบอกนอนไม่ได้ผมเปลี่ยนอีกทีหมดแรงเลยป้านี่นี่นี่กลับมาเหมือนเดิมอ่ะโอเค
ก็ได้ อ่า
ก็อย่างนี้ฮะอย่างที่บอกไปว่าสุดท้ายแล้วว่าความสุขของคนเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองเนอะเสมอ่ไป
ใช ใช่
ก็จะมีเรื่องของอยู่กับครอบครัวแล้วมีความสุขคุณป้ามีอะไรมีอะไรจะบอกคนที่อายุใกล้ๆเคียงกับป้าบ้างครับ
อ่าคนอายุเยอะต้องอย่าท้อต้องอยู่กับลูกกับหลานด้วยนะอยู่ลูกกับหลานให้นานๆทำจิตใจให้แจ่มใส อย่าไปเครียดมันเครียดก็ รักสัตว์ฉันน่ะคนรักสัตว์ให้ทานทำบุญให้ทานเราไว้ไม่รู้ไว้ทำอะไรไหมเราเราซื้อโลงก็เบี้ยสูงอายุเก็บไว้สิ
อืม
<laughs> เดือนละเจ็ดร้อยเก็บไว้
เนี่ยวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามารบกวนคุณป้าเนี่ยค่อนข้างนานและหลายชั่วโมงเลยก็ขอบคุณคุณป้ามากวันนี้ก็ถือว่าเราได้แรงบันดาลใจที่ดีให้กับคนที่บ้านนะครับที่ยังอายุเยอะป่วยอย่างเงี้ยจะได้แบบมีกำลังใจลุกขึ้นมาสู้เหมือนคุณป้าได้
จ้า เออ
นะครับไม่มีอะไรมากครับ วันนี้มาปุ๊บผมได้เห็นรอยยิ้มเห็นความสุขคุณป้าผมก็มีความสุขแล้วคุณป้าได้
อืม
ขายห่อหมกจนหมดแล้วก็ได้เครื่องนอนไปด้วยคุณป้าก็มีความสุขวันนี้ความสุขเราแลกกัน
จ้า
ขอมือหน่อยคุณป้าชนชนมือ อ๋อโทษโทษทีฮะโทษที
นี่ชนหมัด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 
อ๋อชนชนหมัดชนหมัด อ่า อุ้ย เกือบโดนหน้าเลย อ่าวันนี้คุณป้าเขาสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับใครหลายคนที่ดูคลิปนี้นะครับถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคุณป้าช่วยผมคุยหน่อย
กดไลค์กดแชร์กดอะไรกดตะไคร้เหรอ
อ่านั่นแหละปักตะไคร้โอเคครับ
ปักตะไคร้อะก็เรียกผล
วันนี้ วันนี้ผมเอ็มหัตถ์เทพแล้วก็คุณป้าจงเนี่ยขออนุญาตลาไปก่อนนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ผมเห็นหมาบางตัวเขาอยู่ในกรงอย่างเงี้ยคืออยากจะรู้ว่าทำไมเขาต้องอยู่ในนี้ด้วยพี่โทษนะฮะ
อ๋อ เพราะว่าตอนที่เขาเป็นลูกหมา
ครับ
มันวิ่งข้ามถนนมาเลย
วิ่งจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลย
วิ่งจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลยไม่ดูรถเลย
ไม่ดูรถเลย แปลว่าถ้าปล่อยแบบนี้เนี่ยมีโอกาส
ตายอย่างเดียว
อ๋อ
รถชนกระเด็นตาย
อ๋อไว้ในกรงเนี่ยจะจะดีกว่า
ใช่ แต่เราเอาพาไปขี้เยี่ยวเช้าเย็นวันละสองรอบเขาอยู่ในกรงแล้วมันเครียดไงเครียด
แล้วมันแคบด้วยอะพี่
แคบเดี๋ยวทำกรงใหม่ไงต้องเปลี่ยนกรง
ต้องต้องทำใหญ่กว่านี้เหรอฮะ
ใหญ่มิ
ตรงไหนพี่วางแผนตรงไหน
เนี่ยจะวางไว้ตรงเนี้ย
ตรงนี้อ๋ออันนึงประมาณสองพันได้ไหมพี่
มากสุดหน่อย น่าจะได้
อ่าน่าจะได้เนอะเอางี้เดี๋ยวผมให้คุณพี่ สองพัน แล้วกันช่วยกันก็ถือว่าอยากจะให้หมาเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นแล้วกัน
ใหญ่ขึ้น
แล้วก็ดีกว่านี้แล้วกันเงินอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็ช่วยให้แบบเขาแบบมีที่ที่กว้างขึ้นได้อ่าผมช่วยพี่เขานะครับ
ไม่เป็นไร กว้างขึ้น โอ้ยขอบคุณมากเลย
นะครับพี่ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ เป็นคนที่รักสัตว์อะไรเงี้ยลองลองพูดคุยได้ เพราะว่าอย่างน้อยวันนี้พี่ก็ช่วยเหลือสุนัขเยอะมากเลย
อ๋อ ก็ ฝาก ให้คนที่รักสัตว์ช่วยดูแลเขาดีๆหน่อย อย่าทอดทิ้งเขา